ดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีเอ้ย
พุ่นน่ะเสียก็
บ้านเฮาพารวยสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู่คน
47 พุ่นน่ะ เสียเพิ่นนุ่งก็ 47
ที่มาตามแนวทางของพ่อวิชัยกันต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ มาตามต่องวด
ตามต่องวดกันเลย
มื้อนี้ เมื่อนั้นพ่อวิชัยยังบ่ให้ตัวเลข มื้อนี้จะให้ตัวเลขกันพี่น้อง
มื้อนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ดิ ว่าซั่นนี่
โอ้ยเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ยากดอกของพ่อน่ะ
ว้ายหาเว้าเนาะ
สองตัวเน้นๆ โค้งสุดท้ายเปลี่ยนตัวใหม่
อ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อครับสวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับผม
ตอนนั้นว่า
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีชื่อบ่ได้เรียกให้บ่ครับบ่ให้เรื่องมัน
ได้ บ่ได้หน่อยก็ได้หลาย
เป็นหยังก็สิว่าให้
บ่
FC เรียกร้อง
บ่ครับบ่
4774คือแม่นแต่หลักฐานเก่า
เขาถือเขาได้เขา
คือให้แม่นแต่เบิ่งเนี่ย
47เนาะ
โอ้
เออรีบวิ่งกับวิ่ง4แต่ว่าให้บนเด้พ่อแต้ม
สาเหตุที่บ่ให้นี่เขาถือ
ถ้าเพิ่นให้บนเด้
เจ้าของบ่ถือเลยสิบ่ให้
เนี่ย อันนี้คือหลักฐานเด้อพี่น้องเด้อหลักฐานของพ่อวิชัยเพิ่น
บ่ท่านให้เพราะว่า มันเป็นเลขบ่ทันได้แต่งให้ดี
บ่ทันได้แต่ง
บ่ทันได้เบิ่งครับ
ล่างให้วิ่งสองหลุดปุด
ท่านให้ไปมันผิด
ผิดอยู่ว่าอันนี้คือแม่นแต่นี่แม่นี่แม่
แม่นก็แล้วมันก็มันแม่นเนาะ
โอ้
หนังสือตัวนั้นก็บ่เห็นอีกตัว แต่งให้กันนี่ก็เลขของเฮา เนาะบ่ทันมันบ่ได้เลย
เอาพี่น้องมาตามพ่อเพิ่น ให้พ่อเพิ่นเฮ็ดสูตรให้เบิ่งนี่สูตรนี่ล่ะอัน47นี่ล่ะมันแม่นนี่
สูตรดั้งเดิม
นี่แล้วสูตรดั้งเดิมเลยแล้วนี่4774นี่แล้วแต่ว่าให้บนก็บ่เป็นหยัง เลขหางเดียวคู่เดียว
มันก็เป็นเลขเก้าตัวแล้วเฮาตัดออก
ตัวนี้นะมันตัวเขาเนาะ ยามเขาเอามันบ่ไปไหม
แต่ว่าเลขหลุดนั่น
ไปย้อนไปตัวเดียวนี่ ไปแต่เก้า บัดนี้ก็เก้านี่ เก้าสองตัว เลขเขามันบ่คือของเขา
อืม
อันนั้นเฮาหันทุ่งเว้ามันว่าสิปล่อยมันก็ปล่อยได้อยู่
ครับผม
แต่ว่าเลขศูนย์นี่คือติดศูนย์ทั้งศูนย์
หนังสือก็ยายแล้วก็เอาเลขสูตรของพ่อนี่แล้ว เลขมันบ่ติดศูนย์
มันเลข ให้หมดมันบ่ติดคือเขา
งวดนี้บ่มีดอกศูนย์ บ่มาหรอก
ของเฮาเฮ็ดมันบ่มี
มาน่ะ อันนี้มา
มันบ่มีมันก็บ่มาแล้ว
มันเข้าปะ
มันก็เข้าเด้มันก็เข้าตัวนี่ มันมี4บ่ก็มี6
จะบ่ได้มานำบ่เลยก็
บ่แล้วอีกใช่ไหม
แม่นที่มันเข้าอะ
เขาก็ว่า
พ่อบ่ได้เลยบ่งวดบ่นึงนั่น เลข
ได้เองได้บ่ถึงทุนมาถึงมื้อเดียวเนาะ
อืม ถูก10,000เอาเลข อันคืออัน47หางเดียวหนึง
มัน บอกยายซื้อยายไปซื้อตัวอื่น
อ๋อ
โอ้ยเอาย้ายไปซื้อตัวอื่นมั้งวะ
เออ
บ่ได้ซื้อตัว47นี่
บ่
4774นี่แม่นให้บนกับยา
เขาถือว่าตัวสี่เกนเขาถึง300,000หมด
ปาด
โอ
อี้ห้อมนะลูกอีห้อมไปซื้อน้ำมัน
ได้พระเจ้าได้ 300,000
พ่ อบอกเพิ่นหรือเพิ่นเบิ่งในคลิปบ่
ไปแล้วก็เขาก็ไปซื้อน้ำมันแม่กับหลานเขาเนาะ
โอ้ไปซื้อนำกัน
เออ
ซื้อน้ำกัน
บ่มื้อนั้นไปนั่งหันมันว่าพอตัวเลยมัน ตัวสี่เกนแล้วมึงโจให้กูเนี่ย
ครับผม
มันไปซื้อหลายตัวด้วยบ้าน มันไปซื้อสี่เกตมันฝันดีน้องก็ไปซื้ออีกตัวมันได้300,000 วันที่ 10
โอ้ได้ไปซ้ำอีก
โอ้ไปซ้ำอีกฝัน
เขาจะมีหมอหลอกหมอลำพร้อมเลย
ว่า เจ้าจ้างหมาล่ำพร้อม
เขาตีหลาย
ถือ300,000จ้างหมาล่ำเนี่ยหมาล่ำมันกับบ่น่ะเนาะ
อืม
ผู้มือนี่
เอาลองกับว่าแพง
เออผู้มือ
2-3 หมื่นก็โอเคแล้ว
หมอลำแฟน
เออ30,000ก็ได้ล่ะ
อืม
โอ้ถือหมด300,000
เออ หันเอาเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่เลขแต่มันจะถือคือบ่ถือ
โอ้ย
ครับเอาสูตรที่พอตั้งแต่มันเข้านี่แหละ
มันก็ได้
นี่สูตร
5225เท่านั้น
งวดนี้
47นี่ไหม
นั่นละสูตรที่เก็ตได้252ดิ
งวดนี้5225
ว่าเท่านั้นดิแต่ว่า ตัวหนักมันเป็น52มันต้องตัว25นำ
ไปครับ
ครับความ
2552เอ๊ะพ่อเอาตัวไหนมาตั้งเรียกล่างบ่
โอ้ ก็เรียกล่างเรียกบนตั้งเสียกันนั่นล่ะมันมาท่าน
เอาสูตรนี้แหละพ่อตั้งให้ผมเบิ่งได้
บ่ได้ตั้งเสียหันตั้งมันสกปรก
เอาตั้งเทโรดตั้งแล้วก็จับคู่โรด
เอา ตัวนี้รวด เอาตัว 52
เอาตัวละ
โอ้พ่
25
โอ้จับคู่ให้เลยเห็นบ่พ่อ
อเพิ่นจับคู่ให้เลย
จับให้แล้ว
พ่อเพิ่นจับคู่ให้เลย
อันนี้มันเป็นล่างหรือเป็นบนพ่อนี่
ที่เป็นล่างเป็นบนกระซ้างของมันตัวนี้
บนล่างโลดเนาะ
คือมื้อนึงนี่แล้วว่าบนเป็นล่างเนาะ
เออ นี่บอกว่าบนเป็นล่าง
47
บนเป็นล่างล่างเป็นบน
มันมีเลขอยู่เดี๋ยวนี้มันมีเลขอยู่คู่นี่ตัวหนักกว่าหมู่
ครับตัวเด่นก็มู
เออตัวเรียนกว่าหมู่
ครับผม
มาเบิ่งในนี่ ตัวนี้มันเข้ากับเฮานำดิ
โอ้ตัว
เออตัวเฮานี่มันเป็น3 2ตัวมันเป็น6อยู่ถึง
ครับผม
ตัวนี้บวกบนบวกล่างแล้ว สองตัวนี้บ่บนกับล่างนี่คิดว่า มันไปทายยามใดก็มีตัวสองตัวนี่แหละหนังสือเฮาก็ยังเอามาเบิ่งซื่อ
ครับผม แม่น แม่นไปถ่าย FC เบิ่งกับตัวสองตัวนี้ติดคือเก่าเนาะพ่อ
แล้วหันออกตัวนี้ก็เป็นตัวนี้จังซี่เป็นจังซี่
ครับผม
มันจะเป็นตัวขึ้นตัวลงดิปกติ
อืม
เอามาเบิ่งนี่มันมีเป็นหม่องดิหม่องมี
ครับผม
เอาพ่อให้คู่เดียวคู่เดียวนะบ่พ่อ
ก็มีหม่องบ่มีก็มี เออ
ให้คู่เดียวคือ4774นี่บ่
เออนั่นล่ะเป็นจังซั่น
นี่คือ4774 นี่ไหม
เออจังซั่นล่ะเป็นจังซั่นล่ะ
โอ้
โอ้แตะว่าล่างบ่เขียนแตะว่าล่างบ่ให้
พ่อ
บนล่างบ่
บนล่างบ่เฮ็ดบ่แยก
เฮามาเบิ่งในตัวนี้มันก็มีเฮาอยู่นี่ตัวสองหาเห็นบ่นี่
ให้พ่อเพิ่นให้คู่เดียว
จังเฮาเบิ่งหนังสือ
พ่อเพิ่นให้คู่เดียวจักสิเป็นบนเป็นล่างว่าซั่น บ่เอาบนล่างรถแล้วสั่น
เอาบนล่างล้วนล่ะมันจังบ่เสียเงินหลาย
เพราะว่า งวดที่แล้วให้บนมันลงล่างพ่อบอก
นี่ให้ที่มันบ่ นี่มันเป็น25สินะ ตัวนี้มันเป็น52สิของเบิ่งเนี่ยเบิ่งหนังสือ หนังสือมันก็แน่เป็นมงเนี่ยมงเยอะ
แต่เขียนบนล่างรถ พอแต้มเพราะว่าอั่น พ่อเพิ่นว่าให้เป็นบนล่างซะเห็นบ่ให้คันว่าบนมันลงล่าง
นั่นล่ะ
พ่อได้ให้บนล่างไปแล้วเนาะ
ให้เป็นบนล่างเห็นบ่
บนล่างหมด
เลขคู่เดียวหางเดียวนึง
ไปจะซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่ของเขาเจ้า
ครับแม่นอยู่ครับ
ผม <laughs> นี่เอาพี่น้องจะเฝ้าเปิดดูพ่อชี้ให้เบิ่งดู
บ่ซื้อก็ อืม บ่ซื้อก็สร้างก็ตามที่
นี่ละนี่ละ สองคู่นี่ละซื้อบนล่างโลด
อืม
2552นี่เนาะพ่อเนาะ
เท่านั้น
บนล่าง
เด็กล่ำ
เอาคุณพ่อพี่ชัยให้ต่องวดเด้อพี่น้องพี่ครับผม
เอ้าพ่อเพิ่นขึ้นเน้นให้อยู่หม้องหนึงหั่นพ่อเพิ่นเว้า พ่อเพิ่นให้เน้น52เด้
เดี๋ยวนี้ตัวนี้มันเต็มตัวนี้
โอ้25 25
25
2552
25
มันทอกันไหมบอกเราก็ได้
แม่นอยู่โอ้ย
เอาทั่วๆกันโดด
มันทอกันบอกจำไม่ได้ตัวเองจำ
มันเล็กหน่อยหาง ฮะ
ไม่ได้ตัวเองเลย
ผมบ่ได้นั่นอยู่
2552พี่น้องพี่ครับผม
เอ้าคืออวยไปทางพุ่นคือจังตีลังกา คือตีลังกาคือบ่
เอาหันมาแม่ขึ้นมาแม่
<laughs>
อืม อืม
เอาพี่น้องพี่ครับผม
โอ้ย ไล่ตา
นี่คือพ่อพี่ชัย
บนล่างรถ
บ้านเฮ็ดได้สูตรหนึ่ง
แต่เบิ่งรถไล่ตาทั้งของเก่าแปด
สูตรหนึ่งก็เคยมาเนี่ยดอก
ว่า
<laughs>
สูตรอันนี้พี่
เลขบนมัน
พอวิชัยล้านแตก
อืม
เลขบนมันนั่น
พอวิไสลันแตกฟันให้
บนล่าง
อันนั้นเป็นสูตรบนพ่อ
เม็ดเดียวหางเดียวป๊าดคือเขียนคักแท้
คือกันกับงวด4774นะ
อันนี้
งวดนี้พ่อเฮ็ดไปสูตรอะไร
มันเป็น408
เรียกสามตัวน่ะ
เด็กหันตัวดิ มันเรื่องเขามันเป็นกัน
4408
มันเป็น408เด็กล่างเป็น07ตัวนี้ดิ
โอ้เลข
งวดนี้วะ
ฟัด
รอบนี้ละ
วันนี้
ในรอบนี้ก็ลงหมู่
เอาลงแน่ลงแน่ลงแน่
ลงแม่ลงไปรถ
โอ้ มันหลดเต็มตาเต็มบุงแล้วเด้เลขสามตัวน่ะ
40
เนาะพอ
408
แม่
อีหลีเด้
08
บ่ได้ซื้อล่างดิ
บน
เรียกล่างอยากซื้อ07ตัวเดียวของหรอ ศูนย์นั่น ก็แน่กัน มันมีเลขอยู่สองสูตรสามสูตรดิ
อ่า
เฮ็ดใส่กัน
วันนี้ถ้าสองตัวนี้คุณพ่อ
ไอ้เรื่อง08ตัวเดียวมันบ่กลับพร้อม
08ตัวเดียวบ่กลับพร้อมนะ
โอ้ศูนย์เอาตรงๆบ่กลับ
มันนึงให้กัน
มึงนึงคือกันมึงนึง
พอแต้มเขียนลงไหม
โอ้มันสองกล่องเขาไปจิบเก่าบ่มักของเขามันบ่เขาเห็นแล้ว
ครับ
สี่
ไม่ใช่
มืดแท้
408
เป็นหยังกล้องของมืดอยู่ตื้อเด้อ
นี่
นี่เรียกล่างมันจะเป็นตัวเดียวเขาหรอคือหนังสือเขา
408แล้วก็ 08
นี่เสียว่าสู้ฟัง
ครับผม
08 ตรงๆไม่ต้องกลับ
นี่เรียกล่างเขาเห็นบ่ แต่ว่าเขามักสิตายเป็นละศูนย์ลำ
ครับผม
เรียกล่างเขามา07ตัวเขาดิ
โอ
นี่หนั้งสือนี่ นี่หนังสือนี่ เรียกล่าง นี่หนังสือมาประกอบของเขามันเขามันก็น่าสิหลายเนาะ
เอา ครับผม เอาพี่น้องพี่ครับผมบัดนี้ อ่ะ
ไอ้สามตัว
พ่อพี่ชัยอดใจบ่ไหวแล้วพี่น้องพี่ครับผม
มันบ่หลายตัวมันได้ดอกเลขของเรา
ที่แรกว่าสิบ่ให้
ที่แรกว่าสิบ่ให้ดอกพี่น้อง
ว่าสิบ่ให้ โอ้อดบ่ได้
สูตรนี้ของพ่อพี่ชัยงวดก้อนเขาเต็มๆทั้งสามตัวแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลงในคลิปงวดนี้พ่อพี่ชัยเพิ่นก็ปล่อยให้แล้ว408
อันนึงเขาเต็ม
08บ่ต้องกลับเลยบ่พ่อ
08 ตรงๆพี่น้องพี่ครับผม
008 บ่กลับเลย
บ่ให้กลับ
08ตรงๆ
อือเอาบัดนี้ก็
ส่วนนั้นดิ
บาด
คนละสูตรคนละสูตร
บาดนี้ก็อดบ่ได้ยังมี07อีกบาดนี้
07ล่างเจ็ดล่างเขาเจ้าโลด
ครับผม
จะไปซื้อบนดิ
07เป็นล่าง เขียนใส่แถวเพิ่นก็ได้พอแต้ม
บานมาเบิ่งในนี่
07ล่าง
เห็นบ่
ครับผม
มาเบิ่งในนี่มีดิ
มันปัด07ให้ล่างตัวเดียวเลย
โอ้มันมีตัวหันน่ะ
ในนี่มีเด้
ครับผม
07ดินี่
เอานี่ครับผม บนพ่อพิชัยให้ตรงๆ ไม่ต้องกลับคือ 08
มีเงินแล้วก็ว่ากับข่อยคนไปหาข่อยมากิน
เลขออกได้มือเดียวถามโคบโคบบ่พ่อ
47ตัวเดียว
07
ไม่พ่อเลขออกได้มือเดียวพากันถามโคบโคบเลยบ่
โอ้ยมางานเนี่ยว่ามาเห็นหยังดิมางานพอมาถามเลข
ถามแต่ผู้เดียว ไม่อันที่มางานนี่มาหยัง
ที่มาถามแต่เลข
ถามมาแต่เลขอะ
เดียว
โอ้
ชัยเนาะครับเนาะ
โอ้ยมันจะถามเลขในงานกูไม่สูงซั่น
สำหรับคลิปนี้
กูไม่ยามกูว่าเกี่ยวกับ
ขอให้สุขๆ
งานก็คักยังบ่ได้เฮ็ดติ เอาพี่น้องพี่ครับผมบ่ต้องถามยากเขาเบิ่งในคลิปของทั้งช่องได้พี่น้อง98พารวยนำแต่ก็อยู่ในนี้พี่น้องที่พ่อพิชัยให้แล้ว
บ่ต้องมาถามพ่อวิชัยยาก
บ่ต้องมาถามพ่อ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อพ่อวิชัยล้านแตกปล่อยต่องวดแล้ว
จักสิมาจากหลักไหนแล้ว
งวดที่แล้วก็47ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
ที่พ่อมักแต่ว่าพ่อสิซื้ออยู่หรอก
แคปหน้าจอด้วยครับเด้อมากระจัดขัดกระพาน
มักอยู่
ส่วนบนน่ะก็2552
แต่ผู้ที่ซื้อต่ำ
แล้วก็
ครับจะพูดที่ซื้อตาม
ผู้ว่ามัก08เอา07ซื้อ
408 แล้วก็08ตรงๆบ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง
ล่าง 07
มันก็แน่ทั้งเที่ยวก็บ่
หางเดียวเม็ดเดียวแขนๆเด้อพี่น้องเด้อ หางเดียวเม็ดเดียวแขน
โค้งสุดท้ายมี
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านเฮาพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม